สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟ วอซี RenightZ เนาะ RenightZ เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟแนวคล้ายๆฟรีแลนซ์นะครับ แต่ว่าจะถึกๆหน่อยเนาะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็จะมีเริ่มต้นแต่เซต50นะครับ ไปยันเซต พันเลย แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาจะเล่นเป็น เซตภายในกล่องเซตเป็นเซต 3S นะครับ ก็เป็นเซตนี้เลย เนาะส่วนที่เขาเล่นตอนนี้นะ เพราะว่าเซตตอนนี้มันค่อนข้างถูกนะครับ ตัวละครเนี่ยเห็นเขาเล่นเป็นตัว 500 ไม่ก็ตัวคานิกินะครับ หรือว่า ใครที่แบบไม่มีงบหรือว่าขี้เกียจฟาร์มเนี่ยก็สามารถเช่าตัวได้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นไอเทมฟาร์มนะครับนี่ ก็ถ้าหมดโปรนี้ไปแล้วเนี่ยของพวกฟาร์มเนี่ยผมว่าน่าจะมีราคามากขึ้นนะครับ เราเอาไปแบบกดตัว P แรกอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ประมาณนี้นะครับรายละเอียดมีเท่านี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ RenightZ นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปดีกว่า
แรงแรงแรง
แรงกว่าปืนใช่ไหม
ผมรู้มี8นัดเองเหรอวะโอ้
ไม่เก้านะ
โห ไหวไงเนี่ยไอ้มีโฮตี้อยู่
หรือไม่ปืนลูกซองหาแรกโมเดล
เอาดิเอาดิ
เอ้ยมีปืนลูกซองหาแรกตัว3 เมตรเว้ย
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ไหวนะครับแนวนี้มันต้องมีตี้นะ
หลมเอามีตัว3 เมตรได้วะ
ไม่มีแล้ว
ไป let's go
เอ้ยแอดมินนำมายืมเซเว่น
เอาไปเลยเต็มเลย
ไหนอ่ะเอ๊ะมีหัวปะมีหัวได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้พิเศษอยู่
ขอแลกหัวหน่อยใครมีหัวให้แลกมั้ง
แล้วคือสองอะไรเมื่อกี้ได้ตัวไอ้หัวไอ้
มาเพื่อน
แอดมินรับที่ผมดิไม่ใช่ผมจะเอาแลกไงเข้าใจไหมเนี่ย ผมมีลูกซอง2กระบอกไงจะหาแลกแบบอย่างละอันอย่างละอันเข้าใจไหม
เหมือนยิงหัวจะแรงกว่านะครับเห็นได้ยินมานะแรงกว่าเม็ดนึง แต่ไม่ได้มากขนาดนั้นนะถ้ายิงตัวทุกเม็ดยังไงก็
มีเล่มเดียวเพื่อนมีดอ่ะ มึงเอาหัวมาแลกดิ
แรงกว่านะครับ
เฮ้ยคนเดียวรุ่น
เดี๋ยวใครมีหัว3 เอ็กให้แลกบ้างหัว2 เอ็กก็ได้มาเลย
เอาคุณโดนคนเดียว
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้แต่นึง แต่เพื่อนมึงไม่ขึ้นมาช่วยเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ยเซต3 เอ็กแม่งเซ็กซี่แล้ว ดีอะมากผมดิ
งงนะนัวจัดตอนนี้
เหี้ย เอามาให้นายเลยเพื่อนผมไป1-1ตาละ5ตาละ10อย่างนี้เสียดาย
ครับ ผมไม่ได้เล่นแนวนี้นานมันอยู่เนี่ย ขอบคุณยา
เอ้ยเพื่อนกูใครได้หัวไอ้สัตว์มาตี้กูมา
หมุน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  หมุนแล้วโดดหมุนแล้วโดด เพื่อนตาย
โอ้ย
อุ้ยเซลล์นี่เซตอะไรอ่ะ
ตี้กูแม่งเอาไปหมดเลย
เอสนี่หว่าเอสเซตเดียวนะครับ
กูได้หัวสองเอสอีกแค่ เอ้ยกูของหัว
โอ้ย อุ้ย ปลาซ่อน
ตีเพิ่มก่อนตีเพิ่มด่วนเลยโคตรเยอะ
ไอ้หลบเพื่อนใครได้โมตินวะขอโมตินบอกนี่เนี่ย
เพื่อนเรานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยไม่ค่อยถึกกันเนี่ย
ตีเพิ่มหน่อยตีเพิ่มหน่อยหัวตี้อ่ะ
เนี่ยกูได้แค่นี้
แต่ไม่เป็นไรนะจะมีน้ำวิ่งก็ซื้อ
ของผมหมดของผมหมด
ของผมหมด เซนมันไม่ใช่15 บาทหรอวะ
แต่พวกโดของ
หรือว่า100วะ แต่เหมือนจะมี โล่อินเทล นี่ พี่อย่าซื้อแล้วนะไม่ซื้อมาก็ดีนะครับ
เพื่อนนั่งติดใคร
ซื้อไว้สักช่องหนึ่ง
กูตี้กัน3คนเพื่อนมันคนละตี้มันมี2ตี้มึงต้องดูดีเพื่อน
มัน8 นัดเองเหรอ
ไวยังฮะ
แตก
แตกยังยิงไม่โดนเลย นั่นแหละตามนั้น
เฮ้ยโลบักโลบักไอ้โลบัก
ตี้ฝั่งนู้นเขาเยอะๆจัง
มี3ครับแอดมินมี3ครับ กูตี้3คนเนี่ยกูตี้กับใครมั่งเนี่ยไอดีเจกับไอจีจีเนี่ย
มีทั้งหมด3ตี้ใช่ไหมบวกกันอ่ะเฮ้ย
ครับ
ใช่แอดมินมันมี3ตี้ มันไม่ได้มี2
ไปนะบอกเลย
กี่รอบกี่รอบ
ครับ
ไอ้วิ่งแตกไอ้นี่เพื่อนให้เก็บได้บ้างโอ้แตกไอ้เหี้ยแตก
เกือบตาย
ยึดจีจีแตก
หรือเปล่า ไม่รู้นะมองไม่เห็นเลือดเหมือนกัน
จีจีไม่ได้กับผมอ่ะจีจี เฮ้ยไม่ใช่มาจีบ้า
ถ้าเอาจริงถ้ามีคู่หูซะแบบ ตึงๆอีกสักคนนะผมว่ายังไงก็ไหวนะครับ2 คน ถ้าไม่เจอแบบ7-8 คนอย่างเงี้ยนะเพราะมันหลายตี้นะครับ ลงมาเนาะ
ไปเพื่อนก็ได้ผ่านได้ตั้งแล้ว อะไรนะ เดี๋ยวยิงให้
แตก โอ้ปั๊มยาไม่ติดไอ้เฮ้ยพลาด แม่งอันนี้พลาดจริง โอ้ซองอาจจะดีกว่าวะเอ้ยไม่ละแต่ระยะประชิดซองดีกว่านะครับ ซองมา12 นัดนะ
คนช้างมันในกลาง เฮ้ยยิงเขานะ
เฮ้ยกูไม่ยิงหรอกยิงมึงนี่แหละ
หาตี้ครับหาตี้
เฮ้ยเอ้ยตีนี้ไอ้เลขหกเลขหก
ไปไปไป
ไหนตีมา
เลขหกมัน
เลขตีเลขเก้าตีเลขเก้า
แหมสวยสวยสวยถือว่าดูงาน
หาตี้ครับ
ใครตีบ้างน้องใครตีบ้าง
ไอ้โก้กูหาตี้
ฉันเท่าเรียกเลยเหรอ
เรียกเลยเรียกเลยเพื่อน ไปหาตีวะ
11 11 11 11
พอกูรู้เป้าหมายแล้วอะ
รับตีดิรับตีดิมีของไหมเนี่ย อยู่กูอยู่กูเพียบเลยอยู่กูเพียบเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มีดิเอ้ย ทำไมอันนี้มันใช้ชื่อเดียวกูเลยวะตัวปลอมนี่หว่ากูตัวจริง
ไปนิวยอร์กนิวยอร์ก เปลี่ยนปะ เปลี่ยนตีมันนี้
เฮ้ยกูโดนกูโดน
อุ้ยมาเจอต่ออีก มาเจอต่อ ขึ้นมาไหมเพื่อน
ขึ้นมาด้านบนดิ
ไอ้บางทีมันดีกว่าลูกซองเหรอวะ
รออะไรเพื่อน
มันเท่ากัน
แล้วแต่คนเล่นเพื่อนไงเล่นไงเล่น
ใช่
ว่าลูกสองแรงกว่า
แต่ผมว่าเนี่ยยังไงโมซิสก็ดีกว่าว่ะโมซิสมันแบบมันเน็ตเดียวนะเฮ้ยเน็ตเดียวเลยวะ
แต่คนเล่นแล้วแต่คนเล่น ลูกซองมันแม็กเยอะกว่าเปล่า ใช่
มันเม็ดเดียวอะ
น่าจะในกว่า
แล้วก็แรง
มันไม่
อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่
มันดีอะแต่มันจะ 8 นัดเนี่ย
เบส เอสไอเบสธรรมดามาก่อนเพราะว่าไอเบสบวกด้วยเหรอ
แต่ผมชอบอะไรที่มันนัดเยอะๆกว่านะครับ นัดเยอะยังไงก็เปรียบ
เฮ้ยแล้วเพื่อนกูไปไหนหมดวะ
คืออะไรวะเนี่ย
โอ้แต่มันต้องประชิดแบบสัสๆอะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเพื่อนกูมันไปไหนหมด
โดดดีๆโดดดี
เฮ้ยหลบเพื่อนไม่ได้เพื่อน
เอ๊ะ
ต่อด้วยเอ๊ะไม่ได้เองจะขึ้นมาเองเลยฮะ
แจกยกเซิร์ฟไปก่อนเลย
หลบเพื่อนมาช่วยกันยิงดิเพื่อน ไอ้เหี้ยมันล่อกู
แจกมาก็เอามาแตกให้ฝั่งนี้อยู่ดีอะใช่ปะ
ๆกูมีคนสวนหลังนะครับ อ๋อแตกหนึ่ง
โอ้โหแตกเราวิ่งแตก
เอาดิน้องเอาดิ
ผมหันดูเพื่อนนะ เผื่อเพื่อนไม่ช่วยเรา
โอ้ยไอ้เหี้ยเยอะ เข้าก็คือมืดอะ เข้ากันนะเยอะ
นี่ยิงฟรีไปอย่างงี้ก็จบแล้วเพื่อน
ถอยมา
สองไอ้
เฮ้ยเหี้ยมาดิเยอะเยอะ
แตก
เฮ้ยไปดิ เดี๋ยวเจอโต
ไปได้ไงได้ไงมาเลยไอ้โลก
โอ้โห
เฮ้ยทำตัวแตก
แตกไอ้เหี้ย
ไอ้ชี้
โอเคแล้วเราได้เป่าเอ้า
เจ็บใจไวอะ
มีหัวสัตว์ที่สัตว์แลกตัวพี่
โอ้พี่ใครได้อะไรวะ
โอเคสวยสวยสวย
มีหัวสัตว์แลกตัว
ด้านบนอ่ะชั้นสองอ่ะ
หัวสัตว์แลกตัว
เฮ้ยหัวสามเม็ดแรกตัวอ่อนเรามีหัวนะครับ อะไรไม่ได้ไปต่อ
เว้ยเชี่ยวเชี่ยว
มันว่ะมันว่ะเฮียบอกเลยมันจัด
วิ่งตัดหน้ากูตายเลย
แต่โมซินน่าจะ ดีกว่าเดี๋ยวตาหน้าแล้วกันครับตานี้เล่นซอมกัน
พี่หยองพี่รออะไร โหลเพื่อนหาคน223 เอสเว้ย หาเล่นเปล่า
ที่จริงอะผมจะพาเมฆมาด้วยนะแต่เมฆก็บิดละ
อย่าหนีดิเพื่อน
บิดคม
ไม่ไหวเพื่อนพวกนายโหดเกินไป
ไปดิมา
ไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวเพื่อน
223 เมตรไปดิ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 ไป
ไปดิไปดิไปดิ
ๆโอ้ยอยากสองสองบ้างอะน่าจะมัน
ไปดิไปดิ โหลดีเจเพื่อนนายไปกับผมเปล่าดีเจ เพื่อน2 2 2 ไปไปไปดิเลยดิเลยเรา
รับเช่าเท่าไหร่
ดีเจ
พวกยิงไปก็ไม่มีใครบวกหรอ
เอาเองบอกว่าทำไมอ่ะคนบวกยิ่งน้อยอยู่
โห จริง ดิดกันอย่างงี้หาคนหนึ่งหนึ่งดีไหมดิ
ฝั่งนู้นก็รวมตี้กันดิ
รวมตีกันดิใครไหวมาเลย
โอ้โหแล้วเรามีห้าเขามีสาม
เอาไปลำสามไม่เฉยเลย
เอาไปหนึ่งหนึ่งดีกว่าผมว่า
อะไรวะ
ท้ายก็หนึ่งหนึ่งนั่นแหละ เขาจะใช้โล่อินเทลนะครับผมมีแค่โล่ไม้ แต่เซตมันค่อนข้างถึกอยู่นะแต่เลือดไม่รีนะครับ เลือดรีนิดเดียว ต้องยิงหัวต้องเน้นหัวต้องเน้นหัวมา เน้นหัวเว้ย แต่เขาไม่วัดเลยว่ะ มาใช้โล่นี้แหละ ปืนแม่งดีดมากดูดิ <laughs> ผมต้องกดแบบ กดสุดชีวิตอ่ะ เอาสักทีเหอะไอ้หนุ่มเอ้ยมันจะได้วัดสักที นั่นแหละจบ แคปรูป ก็แค่ จากกัน ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย ถึกอะ เข้าทาง แม่กวนอิมอะ ไหนจะมาต่อกันไหม ผมอยากเล่นโมซินนะ แต่ว่าถ้าผมเอามาปุ๊บใช่ปะมันก็จะหลุดนะครับ โอ้โมซินซะด้วยมา เอาไง แม็กผมอยากเล่นโมซินเหมือนกันนะ เทไม่ได้ เย้เอาโมซิน ขอแม็กได้ไหมฮะ ขอแม็ก โมซิน หน่อย โมซินก็ได้นะ เอ้า ว่าแล้ว <laughs> ผมว่าแอดมินให้เป็นแสนแน่เหมือนกันอะ แม็กอะให้เป็นแสนทุกคนเลยนะครับ มันก็เลยหลุดอย่างนี้แหละ แต่ผมแบบไม่อยากเปิดปิดคลิปใหม่ไง ก็เลย นั่นแหละ ตามนั้นนะ ลองแล้วกำลังมัน ผมอาจจะเล่นซองดีกว่าสไนนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เหมือนบ้านเกิดมาจากลูกซองอะ มันก็เลยยิงได้ดีกว่านะ <laughs> โอ้ยศพลอย ขอแคปรูปหน่อย อันนี้ออกก่อน โอเค แคปรูป แตก ปึ๊บ โอเค 2เซต ชิว ผมเห็นเลมาทำแล้วนะ ก็ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ติดตามอยู่ไง ก็ถือว่า เลนี่ยังรุ่นเล็กนะ ชนะไม่แพ้เลยนะ อาจจะยังไม่ได้เจอตึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าเจอตึงเหมือนที่เลเจอ เอ้ย เลเจอ อาจจะไม่ไหวนะ เอ๊ะ มา อันนี้อาจจะตึง คนนี้ตึงแน่ บอกเลย โอเค คนนี้ตึงนะครับ ผมจะได้เอาจริง ไม่หลอกความยาแล้ว ปึ๊บ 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 เหมือนเคยนะครับ มาโคผม วัดสุด วัดสุด โอ้ย วินร้อยเว้ย ตอนเนี้ย วินร้อย วินร้อย ยังไม่แพ้เลย กลับมาเรื่อยๆนะครับ อยากลองโมซินบ้างว่ะ แต่เดี๋ยวรอเขาถือโมซินมาผมลองแม็กนะครับ อาจจะได้ยาวๆ เนี่ยผมงงมากเลยดูนะ มาโฮผมอะ แต่พอยิงอย่างเงี้ยใช่ปะ มันไม่ชักแม็กให้ แต่พอมีคนปุ๊บแม่งชักแม็กให้ตลอดเลย คนมาเธอเหยียบปีคลิป ที่เปิดปิดใหม่ แต่เหมือนตอนนี้เขาจะไป3-3กันนะครับผมก็เลยมา1-1แล้วนะ เฮ้ยมาแล้วสูงไหม เอาไง มีตัวละครขายไหมไม่มี เลย เฮ้ยอันนี้ก็จะดิสอีกคนหนึ่ง ว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ RenightZ นะครับ ใครที่อยากลองเล่นก็ลองโหลดมาก็ได้ มาแล้ว จะไปปุ๊บแม่งไอดีปั๊บเลย ขอแม็กหน่อย ขอแม็กขอแม็ก ขอแม็กขอแม็ก
มันยิงไม่ได้มันยิงได้แต่ลูกซอง
ฮะ
เซิร์ฟเนี้ย
เอว่ะ
ดูดิ
แล้วมึงจะโมซินออกไปทำไมล่ะ เอ้าแล้วมันก็ดิสอะนะ ต้องมาซ่อนเซตนะครับมันถึงจะเล่นโมซินได้นะ ทำไมแม็กมัน8นัดจริงปะเนี่ยทำไมมันยิงนานนาน ไอ้เหี้ยแล้วมันยิงกันตายปะเนี่ยแล้วเซตถึกด้วย เฮ้ยตายอยู่นะถ้าเราวัดอะ ตรงนี้ไหม ไล่เลยดีกว่ามันไม่น่าตายนะครับ มา ไม่ไล่โอเค เฮ้ย เกือบตายเกือบตาย ผมว่าเราวัดเลยดีกว่า โมซินมัน8แม็กไง ไล่เลยก็ได้นะหนุ่ม ได้ไหว มาดิไล่เลย มันเพิ่งปั๊มยากูเห็น มาดิดันบ้าง เฮ้ยติด มาดิ ถือว่าไม่วัดนะถือว่าไม่วัดนะ เกือบตายไอ้เหี้ย ผมพลาดหัวไปแกผมเลยไม่วัดนะครับ โอ้ย ถึกเว้ย ฝั่งนี้ด่ะ วันนี้จะเป็นตาท้ายแล้วแหละมา เอาไงวัดไหม ไปไหม ออกวัดไหม เดินหนี เฮ้ยเดิน เกือบไม่ได้ต้องวินร้อย ต้องวินร้อยไหม มาดูที่มันจะดันมั้งไหม เออ เออ ถึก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  ยังไม่โดน วัดเลย ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ วัดไม่ได้ วัดไม่ได้ ถึกเกิน วัดเลย หายไปไหนแล้ว มา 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 เอ้ย ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะครับ ไว้จะมีคลิปอะไรต่อไป ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย